กับที่กับที่กับที่ กับฟังกับฟัง
ฟังเดี๋ยวมันวิ่งมาหาเออมันวิ่งมาหา
ยืนยืนแอบปันดิยืนแอบปันดิ
เดี๋ยวมันวิ่งมาหาเอา
มันอมตะอยู่
เอาดิเอาเรียบร้อย
อุ้ย โอ้ โอ้กูท่อว่ะ
ไอ้
ไอ้ทิวไปไหนไอ้เหี้ยไม่เห็นแต้มไอ้สัส
ไอ้ทรายมันถามให้แอดบอก
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ข้างในบ้านมันอยู่ข้างในบ้าน
ตายยังตายยัง
ไปเคลียร์มันในบ้าน มันตายแล้วโอ้โหไปเคลียร์มันมาดูดูที่เมืองไอ้ดูที่บ่อเกิดได้ครับ ดูได้ครับดูได้ครับมา กดยาปาก่อนกดยาปาก่อน
อย่าไปไกลเฮียกล้องกล้องถ่ายไม่ทัน
อู้ ไม่มันเอาแดง
เอาไปดิไปดิไปดิมาแล้วนะมาแล้วน่ะ
มันเหลี่ยมมันเอา โลหิตมันฟ้าโอ้ยสัตว์เอ้ย เฮียเตะเขาสองหมื่นไอ้บินสองหมื่นแปด มันเอาแดงอะมันเหลี่ยมอ่ะ
ก็มึงก็เอาแดงดิหมอมึงไปไหนอะ
หมออยู่ในบ้านไม่เอา เราเล่นแบบไม่มีแดงให้ดูพิธีดู แต่มันหาว่าเราเหลี่ยมไง
เฮ้ยมันมึงแอบกระทั่งดิมันวิ่งมามันอมตะ
เออใช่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  หาทางมาครับ
ปั่นยิ้ม
เออมันมาถึงบ้านเราเนาะมันมันมันมาถึงตรงนี้นะมันถึงไอ้เนี่ย
ไม่มันจะมาถึงตรงมันตรงวงแดงอมตะมันถึงจะหาย
แล้ว
มาแล้ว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 
โอ้ยมันติดอมตะอยู่
เรียบร้อย
แม่งเหลี่ยม
ไม่รู้กูนับแต้มอยู่อ่ะ เป็นไงเซฟบอลเดือดป่ะเฮียบอลอย่างเดือดผมบอกเลย
เฮ้ย
มาแล้ว
กลัวคนบัง
แล้วอ่ะกูตามก่อนกูตามก่อน
เฮ้ยมึงไปไหนล่ะโอ
รอมึง้รอมึง
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเฮียถ้าเตะออกไหมวะ
ไอทีมันมาแล้วไอทีมันมามันมังกรบินใส่มึงแล้ววนมันดิ
รอ
นี่อ่ะมังกรบินเหรออุ้ยมันแข็งมันแข็งอุ้ยมันแข็ง มันแข็ง กดกำจัดช็อกไง มันไม่วิ่งมามันรอแดงอ่ะ แล้วผมไม่ได้รอแดงอ่ะ
สู้เขา
เนี่ยมันรอแดงอ่ะมันรอแดงอ่ะ
อ่าหมอเกิดให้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 
แล้วผม มันมาแล้วเนี่ยมันแดงมันแดงแล้ว โอ้มันแดงอ่ะ แม่งกูไม่กดยามึงยังจะเอาแดงอีกนะ
แล้วมันวิ่งเข้าบ้านทำไมวะนะหมออยู่นี่
ภาพมันดีเลยเปล่า
มาแล้วไอ้ทิวมันเกิดมาแล้วมันไม่มันเรียบร้อย
โอ้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย แม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวกูรอให้แดงมึงหมดก่อน
เออตีกูมันตีกูเรียบร้อยขนาดมันตีกูก่อนนะน่ะ
อุ้ย โอ้ยกูหัวร้อนแหละไอ้เหี้ยมึงพากูจะกดยาด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยอีกสองนาที
อืมโอ้โหหมันเขี้ยวอ่ะ
เยี่ยม ปั่นชิบหาย ไปด้วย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 ดูดูเหตุการณ์ดูเหตุการณ์ดูเหตุการณ์
กู
เอ
มามึงก่อนไอ้สัตว์กูเอามึงก่อน
อ
แม่ง
เหี้ยเอ้ย
รอแดงเหลี่ยมชิบหาย
กูขอลง อยากได้ผุว่ะกูเสียดายผุชิบหาย
<laughs>
โอ้โหถ้าคุณถ้าคุณเอาผู้คุณติดยี่ห้าอีกนานอ่ะ
เอ้ยแต่มันก็คุ้มกว่ามันก็คุ้มกว่านะถ้าเป็นหมุมอ่ะ แต่กูมาไงไอ้ตา
มาแล้วมาแล้วเรียบร้อยทิวหาย
โอ้โห แม่ง
ไอ้เหี้ยมันเตะรัวๆควยยามันฟูไอ้สัตว์มันเตะได้รัวๆนะ
ฟูดิ
เออ ยามันฟู
มันฟู ฟูจัดเลยอ่ะน่าจะยันบับเล็กด้วยมั้งอ่ะ เอ๋ แต่ถ้าโลหิตมาผมก็มันก็ตายนะ
ง่ายๆใครปานออกก่อนชนะไอ้เหี้ยหันกวางอ่ะ
ใช่
เอออย่าตีหมอกูอย่าตีหมอกู
ไอ้เหี้ยหมอมึงถึกจังวะไอ้สัตว์
<laughs> มาแล้วมันมาแล้วทีมมันมาแล้วมาแล้ว
วิ่งล้อมันวิ่งล้อมันวิ่งล้อมัน ทำไมไปตีตัวอื่นก่อน
มันไม่ไปตีใครมันตีแต่ผมว้ายควายกระจอกไอ้เหี้ย ไงเจอกูซ้ำเติมหน่อยไอ้เหี้ยกูไม่กดยาเท่านั้นแหละ
ไอ้เหี้ยหม้อเป็นแม่ทัพเลยเหรอวะ
เออผมยังงงอยู่เลยหมอมันเป็นแม่ทัพเนี่ย
มันเวลแม่ทัพไง หมอเวลร้อยหกหก
แล้วก็ แล้วก็ลงแค่นั้นจริงๆอะ
ก็สองสองสองหนึ่งอ่ะโอ้โหวันนั้นโดนสองสิบอ่ะ วันนั้นสองสิบไม่เกินจริงอ่ะ
จะจะตีกูเหรอคิดดีนะคิดดีๆนะจะตีกูอ่ะ
อีนินแม่งเสียบไส้ลวงอะ
มาแล้วไอ้ทิวมาแล้วไอ้ทิวมาแล้วบึ้มเรียบร้อย
พี่ดีผมไม่น่าเปิดไม่น่า โอ้โห
โอ้โห
หน้ากูหงายเลย กูขออีกทีดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แม่ง โลหิตไม่ออกเลยนี่ไงโลหิตกูออกแล้วนี่แน่โลหิตกูออกแล้ว
เออ
โอ้พิธีจิ้มปั้นทีละแสนกว่าเลยอะ
กดยาเต็มอ่ะไอ้เหี้ย
วอลเซอร์พอนบันแม่งยังเดือดอย่าไปบอกใครเขาเลย
เดือด